เป็นวันที่ แปด เดือน แปด อ่านอกจากจะเป็นวันดีๆนะคะ ของเหล่านักช้อปปิ้งแล้ว แล้วก็ยังเป็นวันแมวโลกอีกด้วย ที่สำคัญค่ะ ยังเป็นอีกหนึ่งวันดีๆ ที่แสนพิเศษของหนุ่มคนนี้ค่ะสำหรับน้องอาโปณัฐวิน เพราะว่ากระแสความฮอตนะคะ จาก kinnporschetheseries ค่ะทุกคนค่ะทำให้กราฟความฮอตของน้องเนี่ยยิ่งพุ่งทะยาน แล้วก็ล่าสุดนะคะ ต้องบอกว่าพลังความรักจากเหล่าแฟนคลับค่ะ ที่มอบให้กับน้องอาโปเนี่ยส่งผลให้มียอดผู้ติดตามใน ไอ จี ทะลุ ทะลุ
รู้เท่าไหร่ดี
นี่นี่เตรียมเตรียมกดกระดิ่งแล้ว ทะลุสะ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 สองล้าน สองล้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห ฮอตมากจริงๆนะ งานนี้ค่ะ เรากองทัพมามีนะคะ และแฟนๆ ค่ะ ก็ดีใจนะคะ กอดคอกัน โอ้โห ดีใจผ่านแฮชแท็กค่ะ two million hearts for Apo จนพุ่งติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งกันเลยทีเดียว เย้ worldwide เขาก็ไปนะจ๊ะ เทรนด์นี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็เราก็จะได้เห็นเนาะในแท็กนั้น ทุกคนก็คือเหมือนแบบทั้งแสดงความยินดีกับน้อง รวมไปถึงมีโมเมนต์ต่างๆ น่ารักน่ารักของน้องในแฮชแท็กนั้นกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งต่อมาเนี่ยน้องอาโปค่ะ ก็ได้มีการเข้ามาทวิตข้อความขอบคุณความรักของแฟนๆ ว่า thank you everyone so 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 much อ่านึกว่าจะร้องเพลงพี่เบิร์ดนะ <laughs> ไม่ไม่จบ แฮชแท็กค่ะ Apo Colleagues นะคะแฮชแท็กค่ะนันทวินนะคะ แล้วก็แฮชแท็กแฮชแท็กของเขาก็คือ two million hearts for Apo นั่นเอง งานนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่มีแค่น้องอาโปนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าน้องเล็กในซีรีส์ค่ะ อย่างน้องบาร์โค้ดเนี่ย ก็มีผู้ติดตามใน ไอ จี ทะลุ หนึ่ง ล้านแล้วเช่นเดียวกั้
เย
น โอ้โห พี่น้องพี่น้องกันฮอตกันทั้งพี่ฮอตกันทั้งน้องอ่ะยินดีด้วยนะคะผม เดี๋ยวต่อไปก็มารอที่จะแบบเขาดาวกันอ่ะน้องบาร์โค้ดไปแล้ว หนึ่ง ล้านใช่ไหมอีกไม่นานก็ สอง ล้านแน่นอนส่วนน้องอโปก็เช่นกันค่ะ สอง ล้านแล้วแค่นี้จิ๊บจิ๊บต่อไปก็กระโดดไปสี่เลยไหม
อ่าก็มีได้แน่นอน
<laughs> อ่ะนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ที่มีคนรักน้องเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นแล้วก็มากมายขนาดนี้ค่ะ
Okay.